เอามาช่องผ้าผุยหมูไข่กันในกูแกสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะประภาจะพาทุกคนเนี่ยไปรับวัวค่ะ ไปเอาวัวขึ้นนะ เพราะว่าวัวมันติดหล่มค่ะ คือมันออกไม่ได้ค่ะ เป็นวัวของพี่หลองนะคะ ตอนนี้พี่หลองก็จะไปเหมือนกันคือ ทุกคนแบบเดือดร้อนมากเลย เพราะว่างัวมันไม่กลับมาบ้านมันประมาณ สองสาม วันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่างัวนั้นติดตรงไหนนะคะ อาหารงัวนะคะ เพียบเลย ลุย ไปค่ะ วิวข้างทางนะคะที่จะไปรับวัวติดหล่มนะคะ บรรยากาศก็คือดีดีแต่ช่วงนี้คือแดดแรงมากเลยค่ะ แรงจ๋าเลยนะคะ แต่เราก็สู้ค่ะ ถึงแดดจะไม่เป็นใจแต่บรรยากาศที่อยู่ตรงหน้านั้นสวยงามมากเลยนะคะ เลี้ยวเข้าไปในทางที่วัวติดหล่มค่ะ ทางที่จะไปรับน้องวัวนะคะ ก็จะขึ้นเขาค่ะ เพราะว่าวัวเขาอยู่บนเขานะไปหาอะไรกินนะคะ เออทุกคนดูใบไม้สิคะร่วงโรยมาก พอเห็นรถเครื่องแล้วนี่ งัวน่าจะติดลมอยู่ตรงนู้น โอ้ยเราจะขึ้นนี่ เออ อู้ จะไปดูนะคะว่าตอนนี้วัวเป็นยังไงอยู่ดีมีสุขไหมนะ ดีๆนะคะดีๆนะคะ โอ้ยขึ้นบนแน่ รถไหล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 
เอ้ย
รถไหล
รถไหลรถไหล แทงไม่เกียร์เต็ม
รถไม่ขึ้น
เออมาแทงนี่ได้ป่ะเนี่ยน้อง
ลุ้น ว้าว โอ้ยทุกคนมันติดปะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้กล้องไอปอแบบเปื้อนฝุ่นแล้วนะ เกาะแน่นๆครับ ขึ้นไหมเนี่ย โอ้โห ไป ไป เออ สภาพ ขึ้นเขาเรียบร้อยค่ะทุกคน ทุลักทุเลมากเลย โชเฟอร์เราขับรถไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ
ขึ้นดอยไป
ทางนี้นะก็จะสามารถอ้อมไปที่หมู่บ้านได้เลยนะคะ โอ้ย โอ้
ดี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 
วัวก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ยังไม่ถึงที่วัวติดลมเลย
อืม เออก็ก็โอ้ย
นี่คือสภาพคนที่อยู่ด้านหลังนะคะทุกคน
ขึ้นดอย
ขึ้นดอยกองแก๊งกองแก๊งเลย ขึ้นเขาขึ้นดอย
แดด ร้อน
แดดร้อนแต่เราไม่กลัว เพราะเราคือเด็กดอยนักสู้ โอ้ยเพียบเลย อ่ะเอ้ยบอ อ๋อนี่ค่ะน้องวัวที่ติดลมนะคะเขาเอาขึ้นมาแล้วอ๋อเอ็นดูมากเลย
ไหนไหนไหน ไหนไหนมาไหม
นี่คือผู้ช่วยวัวติดลมนะคะเป็นแผลหมดเลย ติดน่าจะติดประมาณ สองสาม วันแล้วค่ะเอ็นดูมากเลยอ่ะ
โอ้
ไอ้อะไม่ทันเห็นตอนเขาแบกน้องออกมานะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาวัวขึ้นรถค่ะ วัวติดลมนะคะน่าจะติดตรงนู้นเลยนะคะแล้วเขาก็แบกวัวขึ้นมาสัญลักษณ์
กิน 那个不知道谁糊涂手高呗。没得加油，就那样。嗯，不过了，谁听？这个那么
ยกวัวขึ้นแล้วนะคะทุกคน โอ้
他估计求他个你家有了，来来来来来
กลับแล้วนะคะเสียดายเสียดายไม่เห็นตอนเอางัวแบบติดลม ไปกัน เอากลับเอาพาพางัวกลับไปไว้ที่คอกนะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้อ่ะมันเป็นตัวแม่นะคะก็คือลูกอ่ะร้องร้องร้องอยู่นั่นแหละก็เลยป้าไอ้บอยก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมันแปลกๆนะตอนแรกก็ยังไม่เอะใจอะไรนะคะแต่ว่าเห็นร้องบ่อยมากเลยก็เลยเอะใจว่าอ้าววัวติดลมหรือเปล่าก็เลยพากันไปดูนะคะสุดท้ายติดจริง เอ็นดูเอ็นดูน้องตัวเป็นแผลหมดเลยค่ะเดี๋ยวต้องพาให้มันไปรักษาไปพักนะคะอ๋อดูตาสิ ถึงแล้ว ถึงคอก เอาวัวลงค่ะ
เออเด้เด้เด้เออ
น้ำมาให้น้องวัวกินแล้วนะคะ
ข้าง
อ๋ออ๋อที่มากินให้ ให้กินกล้วยด้วยนะคะจะได้มีแรง
啊，我跑嘞。
这个俺们在那包就
你俺来啥鬼把那个的？好。
ค่ะทุกคนแอร์ปอก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย